อ๋อใกล้จะหมดแล้วมั้งเหรอใกล้จะหมดแล้วค้างเหลืออุ้ม
โอเครุ่นนี้ประมาณสิงหาโอเค
เออ กุ้มแบบกุ้มเนาะ
นั่นโอเค
เออฮะ
รุ่นนี้ประมาณสิงหาเอาอะ
แฮกับหมูฮู้นะว่าช่วงไอ้ตั้นนี่มันปีแรกแฮกะไว้ปีแรกอะแฮบอกฮู้ว่ามันจะเท่าใด
เออประมาณสิงหา คุณน่าเปิดหกเดือนเถอะ
ให้พันอย่าง
ไหนดอกก้านอ่อนเลยกะ
อ๋ออีดออีดอโรงงาน
มันใช้เวลาแปดเดือนอะแต่งยอดอะ
ก็ห้องอีดอโรงงาน
แตงยอดเซตแปดเดือน
จน เออจนถึงขายนะ
กรกฎาสิงหา
เริ่มตั้งแต่แต่งยอดมา
ประมาณกรกฎาสิงหาเนาะ
ประมาณกรกฎาสิงหา
ยังแควนไงอ่ะ มันยังมันโอเคอะมันยังหันอันนี้หน่อยเนาะ
อืม
อย่างน้อยก็โอเคหน่อยต้นทุนมันเหมือนอะไร
แต่ถ้าจะพี่ให้มันสูงนะถ้ามันสูงต้นทุนสูงนะ ต้องทำมันต่ำมันเสียเวลาคนเก็บแปลง
ไว้ฮาว่านะกะหัวฮาอูเอ่ออาจารย์ว่า
ตอนนี้วิศวกรเกี่ยวกับต้นลำไยกำลังเถียงกัน
แหมหน่อยอ่ะ แหมหน่อยเนี่ย ต้องเอาลงต่ำแต่จริงๆแล้วเมื่อเมื่อน้อยเนี่ยเขาดึงเลยมั้ง
ลงต่ำ เออเปิ้นโน้มอย่างครับ
เอาเจือกดึงเลยจ้ะ
ถ้าเวลาเออถ้าเก็บแอมล้อมแต่งกิ่งมันคือดึงละ ดึงลงเนี่ย
เออ
ดึงลงเป๊ะเฮ้ยเฮ้ยตังบนมันเป็นยังจ้องอ่ะ
ตอนนี้เราจะเก็บส้มไปกินกัน
อ๋อเออฝาชีไงอ่ะ
เออฝาชีไงอ่ะ
ฝาชีไงอะนะ
ถ้าเขาเก็บนะ เก็บแต่งกิ่งเขาดึงเลย
เมื่อเท้าแต่งแต่งขึ้นกลางนี่ลงมันจะลงคนเดียวก้า
เออมันมาลงเขาต้องดึง
ส้มคาสวนส้มคาสวน
เออต้องดึงครับ
นี่คือส้มคาสวน
ต้องดึง มันมาลงมันจะตั้งชื่อ
การดึงกิ่งแห้งกันลงไหมเหรอวะบนหัวปาน
เฮ้ยแล้วนี่บะเก็บไปพองกันนี่หึ
เออมัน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 เป็นส้มที่ผมได้ดูแลมันมันจะส้ม อันนี้คือที่มันมาตายอ่ะ มันเป็นเหมือนกิ่งเสียบไหม
อ๋อ นี่คือต้นส้ม
พูดแล้วมันตาย
ต้นส้ม ต้นส้มลืมเพื่อน ไม่ใช่ต้นส้มลืมต้น
เออ
มันไม่ตายมันเหลืออยู่ต้นเดียวอืมอันนี้คือต้นส้มลืมต้น
เอาจิ้มเนาะจิ้มกับพิธีกรจิ้มก่อน
มันบอกเปรี้ยวๆเก็บมาเก็บเลย ตอนนี้เก็บส้มแล้วมาเรามาเก็บส้มกัน
พวกอีกลุ่มแกคือคือหัวนี่มัน
ไหนไปหาเข่งมาเร็วเก็บส้มกัน
เอามันมี
พิธีกรเก็บเนาะนี่นี่ทางถ่ายเกสมเนาะ
อะไรอย่าง
อืม
ไม่ได้ใครด้วย
ไร้สารครับไร้สาร
ใครสีส้มนี่นะ
ไร้สาร
ไร้สาร
ไร้สารไร้การดูแล
ไร้สาร ไร้การดูแล
ไร้สารและไร้การดูแล เต็มต้น <laughs> มันมีปัญหาคือมันเต็มต้นนี่แหละไร้สารกับไร้การดูแล
ไร้สารไร้การดูแล
อืม
เดี๋ยวเดียวผมมาทำได้
มาละ
เอาแม่ตัวนี่อะไรดิ
มาเลยได้จะดูอ่ะนั่นไง
เออ เอาดีกว่าเนาะ เอออันก็ได้อันก็ได้ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวไปซื้อมาไว้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวแวะซื้อมาก็ได้
เจ้าของสวนบอกมันเปรี้ยว มันส้มขนาด อันนี้คือต้นที่ไร้การดูแล ผลดกขนาด
ไร้ไร้ซึ่งทุกอย่างเลย
อ่ะเร็วๆมาเก็บมาเก็บส้มไหมเก็บส้มแล้ว
คิดตังค์ปะเนี่ยเจ็บ
ไม่เป็นไรหรอกเงินเดี๋ยวคิดที่พ่อ
อืม
ไหนเอาลูกใหญ่ๆสิลูก
เอาใหญ่ๆเหรออืม
อืม เราบิดสิ เราอย่าดึงเราบิดอืม
อ๋อเหรอต้องปิดเหรอ
โอเคไปเก็บสองผลพอ เอาไปเยอะมันหนัก อันนี้คือวิตามินซีสูง ส้มต้นนี้เพราะมันส้ม
แต่ลงรถมาแล้วนะมันได้เปิดอย่างสักอย่างเลย คืออะไร เออ ว่ายส้มตก
พระติดตามผู้ถ่ายทำรายการ
ส้มมันมันเล็กกว่ามะนาว
อันนี้มันมะนาว
ก็ส้มไง
ปานน้ำมันเราขึ้นอยู่อ่ะ
ส้มมันเล็กกว่ามะนาวนะคะเราเข้าใจอะไรผิดไหม
ไม่ได้เข้าใจผิดเข้าใจถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ได้แว่นตานี่แย่แล้วเนี่ย
คือ
โอ้โหโดนปอกอ่ะชี้
พ่อลูกเล่นกันครับ แบบซื่อบื้อซื่อบื้อ
อืม
เดี๋ยวไปชมช่วงต่อไป